มีอนุกรมที่ไม่ใช่อนุกรมตัวเลขก็มีซึ่งเป็นอนุกรมภาพนะฮะเขาเรียกกันว่าอนุกรมภาพ ก็คล้ายๆกับอนุกรมคณิตนะฮะแต่ เขาจะโยกมาไว้ในบทนี้นะฮะ ก็เป็นการวัดเหตุผลเหมือนกันครับเหมือนกับอนุกรมคณิตศาสตร์เช่นเดียวกันนะฮะ ทีนี้ไปดูครับอนุกรมภาพมันก็แบ่งออกเป็นหลายๆแบบนะฮะไปดูแบบที่1ครับอนุกรมแบบที่1คืออนุกรมภาพมิติเดียวฮะ ดูนะฮะ อนุกรมภาพมิติเดียวคือโจทย์เนี่ยจะให้ภาพมา3ภาพ4ภาพแล้วแต่ครับและจะมีความสัมพันธ์อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะใน4ภาพ5ภาพ3ภาพ4ภาพเนี้ยและให้หาภาพถัดไปฮะ คือเป็น อนุกรมในแนวเดียวนั่นเองฮะ อย่างตัวอย่างที่1ครับ มีวงกลมและจุดดำเนี่ยมันค่อยๆเคลื่อนไปใช่ไหมฮะ นะครับ จุดดำเนี่ยควรจะไปอยู่ที่จุดไหนฮะในรูปที่5มันก็ค่อยๆเคลื่อนไป ทีละ เศษ1/4ใช่ไหมฮะเคลื่อนไปเรื่อยๆเหมือนถ้าเทียบเป็นนาฬิกาก็เป็นจาก12ไป เลข3ใช่ไหมจากเลข3ไปเลข6เลข6ไปเลข9และจากเลข9ควรจะไปเลขอะไรถัดไปฮะก็ควรจะเป็นเลข12ซึ่งเป็นข้อคอควายนั่นเองครับ ทีนี้ตัวอย่างที่2ฮะ มีรูปมาให้เหมือนกันครับให้หาว่ารูปถัดไปจะเป็นรูปอะไรฮะ จริงๆในรูป มันจะมี ในรูปมันตอบขอไข่นะครับ มันคือการทำอะไรฮะเนี่ย มันคือการสลับที่กันเฉยๆนะฮะ ก็คืออะไรฮะ ขอไข่เขาแค่ กลับมาเป็นรูปเหมือนรูปในรูปเดิมในรูปแรกใช่ไหมครับ ในรูปแรกนะฮะ ต่อไปข้อที่3ตัวอย่างที่3ฮะ ทำไมครับ ข้อที่3เนี่ย1 2ภาพ1 2 3 4เนี่ยเหมือนการค่อยๆเริ่มเขียนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้ว เส้น ในการลากเส้นแต่ละครั้งก็จะมีมุมที่หักไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะจะมีการหักมุมไปไม่ลากเส้นยาวต่อนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วรูปที่5ที่ควรจะเกิดก็ต้องเป็นเส้นที่หักเข้ามาฝั่ง นี้นะเพราะมันหักม้วนมาตลอดนะฮะ ตอบขอไข่ใช่ไหมฮะ ต่อไปนะครับ 3.2 ฮะแบบที่2ของอนุกรมภาพก็จะเป็นอนุกรมภาพอันหลายมิติฮะ ผมให้ดูทั้งหมดเลยนะฮะ หลายมิติก็คือโจทย์จะกำหนดภาพมาให้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าโจทย์อาจจะถามหาแนว ในแนวตั้งก็ได้หรือในแนวนอนก็ได้อย่างเช่นในข้อ1ฮะ โจทย์กำหนดภาพมาให้ถึง8ภาพนะฮะแต่ถามหาแนวตั้งครับ ทำไมครับ ก็ง่ายๆใช่ไหมครับ อย่างข้อ1เขาให้ดูเราควรจะไล่ดูภาพจากบนลงล่างใช่ไหมครับ ไปทีละหลักใช่ไหมฮะในแถวในหลักแรกนะฮะ แถวที่1มันเป็นสี่เหลี่ยมรูปเดียวใช่ไหมฮะแถวที่2ก็เป็น2รูปแถวที่3ก็เป็น3รูปและรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปสี่เหลี่ยมเดิมใช่ไหมฮะ ก็คือเป็นการเพิ่มรูปนั้นๆครั้งละ1รูปนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว อะไรเอ่ยของเราเนี่ยควรจะต้องเป็นรูปอะไรฮะ เป็นข้ององูนะฮะ เป็นรูปเดิมนั่นแหละครับแต่ว่ามี3รูปเพิ่มขึ้นมานั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่2ครับ วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมให้มาแปรรูปเหมือนกันฮะ มันคืออะไรฮะ ภาพที่ขาดหายไปใช่ไหมฮะ ในแนวตั้งนะฮะ ในแนวตั้งหรือแนวนอนก็ตามนะครับ มันจะมีภาพครบทุกภาพ3แบบก็คือวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ นะฮะมันก็จะเป็นอะไรฮะที่ขาดหายไป อาจจะดูแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ฮะถ้าดูแนวนอนก็เป็นวงกลมใช่ไหมดูแนวตั้งก็ยังเป็นวงกลมอยู่เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ขอไข่นะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้ฮะ แบบที่4ฮะ การวัดความสามารถในแบบที่4ก็คือการวัดว่านะฮะ ภาพที่มีลักษณะคล้ายกันเนี่ยอยู่ในข้อไหนนะฮะคือลักษณะเหมือนกันนั่นเองฮะ ไปดูตัวอย่างที่1ครับก็บอกว่าให้หาภาพที่มีลักษณะเหมือนกันกับภาพที่กำหนดให้ครับ เขาให้กำหนดมาให้เป็นอะไรฮะเป็นรูปสามเหลี่ยม ใช่ไหมฮะแล้วก็มีสามเหลี่ยมกับด้านรูปเล็กอยู่ด้านในฮะ แล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็มีสี่เหลี่ยมรูปเล็กอยู่ด้านใน ทีนี้ครับรูปไหนดีฮะ เขาจะต้องเป็นรูปจอจานใช่ไหมครับเพราะว่ามีรูปใหญ่ฮะที่เป็นรูปห้าเหลี่ยมแล้วก็รูปเล็กที่เป็นรูปห้าเหลี่ยมเหมือนกันแต่กลับด้านอยู่ข้างในใช่ไหมฮะ จริงๆสี่เหลี่ยมนี่ก็กลับด้านนะฮะแต่กลับไม่กลับมันก็รู้สึกไม่รู้สึกใช่ไหมฮะ ต่อไปตัวอย่างที่2ครับไปดูรูปฮะแล้วลองดูฮะ ทำไมครับ สองภาพแรกเป็นภาพที่บ่งบอกว่า ไม่ใช่ภาพจำนวน ไม่ได้ภาพสี่เหลี่ยมหรืออะไรเหลี่ยมเหมือนกันนะฮะแต่เพียงแต่ว่าในแต่ละรูปนะฮะรูปที่อยู่ด้านในและด้านนอกเนี่ยมีจำนวนด้านเท่าๆกันนะครับอย่างสี่เหลี่ยมเนี่ย ข้างในสี่เหลี่ยมมันมีสี่ด้านอยู่แล้วใช่ไหมฮะในรูปนี้นะครับแต่ว่ารูปข้างในมันก็มีสี่ด้านเหมือนกันใช่ไหมฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์ควรจะต้องเป็นรูปที่มีเหลี่ยมเท่าๆกันและบรรจุอยู่ข้างในฮะ ก็ไก่ไม่ใช่เลยนะฮะเพราะว่ามันไม่มีรูปที่ไม่ใช่เหลี่ยมด้วยนะฮะ ขอไข่ครับขอไข่นับด้วยมีกี่เหลี่ยมฮะ ห้าเหลี่ยมเท่าๆกันนะฮะขอไข่ก็เป็นคำตอบนะครับ ต่อไปฮะอันนี้ก็เป็นอีกแบบนึงฮะ เป็น แบบที่เขาเรียกว่า ให้เขียนลักษณะที่คล้ายกันฮะลักษณะร่วมกันนั่นเองฮะ เขาจะกำหนดมาให้ก็คือตรงนี้นะฮะในกรอบสี่เหลี่ยมด้านซ้ายส่วนฝั่งเนี้ยเขาจะว่างมาให้ฮะ เขาจะปิดมาอย่างนี้เขาจะว่างเขาจะไม่เขียนอะไรมาให้ฮะให้เราหาเอาเองฮะ แต่นี้มันเป็นตัวอย่างเขาเลยมีเฉลยมาแล้วนะฮะข้อหนึ่งครับ อะไรที่คล้ายกันนะฮะ ก็ต้องเป็น ทุกรูปมีส่วนโค้งหมดใช่ไหมฮะ ข้อ2ครับอะไรที่คล้ายกันนะฮะก็คือทุกรูปมี เส้นทแยงมุมใช่ไหมฮะ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะฮะเพราะมีรูปสุดท้ายที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่3ฮะ ส่วนที่คล้ายกันก็คือทุกรูปมี วงรีเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ นี่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันอีกแบบหนึ่งนะฮะ ต่อไปครับ โจทย์แบบที่5ครับคือการ คือการสรุปความนะฮะ การสรุปความในที่นี้คล้ายๆกับกพ.นะฮะกพ.แบบเก่าในเรื่องของ อะไรนะฮะของ ตรรกศาสตร์นะครับ ของตรรกวิทยานั่นเองนะฮะ หรือสอดคล้องไม่สอดคล้องนั่นเองนะครับพูดง่ายๆนะฮะซึ่งสรุปความก็จะมี หลายแบบอีกนะฮะซึ่งเป็นการวัดความสามารถในการ หา เขาเรียกอะไรหาผลลัพธ์นะฮะในนี้เขาเขียนว่าหาข้อยุตินะฮะหรือหาข้อสรุปอะไรก็ตามที่มันสมเหตุสมผลและเป็นจริงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดนะครับ ไม่ต้องไปอิงถึงหลักความจริงตามธรรมชาติฮะเอาแค่โจทย์กำหนดมาให้ยังไงก็พอแล้วครับ แบบที่1ครับ 5.1 คือการเปรียบเทียบฮะ เปรียบเทียบลักษณะโจทย์จะเป็นยังไงฮะโจทย์จะกำหนด สมมติฐานหรือเงื่อนไขมาให้อย่างน้อย2เงื่อนหรือ2สมมติฐานฮะแล้วให้หาข้อสรุปว่า จริงๆแล้วข้อสรุปคืออะไรฮะในการเปรียบเทียบ เช่นนะฮะตัวอย่างที่1ครับเขาบอกว่าน้อยสวยกว่านิดนิดสวยกว่าหน่อยฮะ สรุปแล้วคืออะไรฮะ จริงๆมันจะมีช้อยนะฮะ น้อยสวยกว่านิด นิดสวยกว่าหน่อย แสดงว่าสุดท้ายแล้ว น้อยจะต้องสวยที่สุดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน้อยจะสวยกว่า นุชนะฮะ เป็นการเหมือนกับเป็นการตัดชื่อคนตรงกลางหรือคำตรงกลางทิ้งไปนั่นเองฮะ ต่อไปครับข้อ2ฮะ ยาวขึ้นนิดนึงฮะน้อยสวยกว่านิดนิดสวยกว่านุชนุชสวยกว่าแดง เพราะฉะนั้นแล้วอะไรฮะ สรุปก็คือน้อยสวยกว่า แดงใช่ไหมครับ นะฮะ มันเป็นการตัดคำตรงกลางฮะ อย่างเช่นตรงนี้ชื่อตรงกลางจะมีชื่ออะไรบ้างฮะชื่อที่ซ้ำนั่นเองจะมีนิดกับนิดใช่ไหมฮะนุชกับนุชส่วนน้อยกับแดงนี่เขาพูดแค่ครั้งเดียวฮะ อันนี้เป็นเทคนิคการทำนะฮะ ให้ตัดคำที่ซ้ำไปนั่นเอง ต่อไปนะฮะ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่3ฮะ น้อยโกรธนิดนิดโกรธนุช สรุปว่า จะสรุปได้ไหมครับว่าน้อยโกรธนุชด้วย ไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะว่า น้อยโกรธนิดแต่นิดโกรธนุชเนี่ยน้อยไม่จำเป็นจะต้องโกรธนุชก็ได้นะครับอาจจะโกรธหรือไม่โกรธก็ได้ครับเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นไปได้ใช่ไหมครับมันก็เลยตอบว่าสรุปไม่ได้นะฮะ ต่อไปครับน้อยสูงกว่านิด นิดเตี้ยกว่านุช น้อยสูงกว่านิดนิดเตี้ยกว่านุชสรุปได้ไหมครับว่าน้อยสูงกว่านุช ก็สรุปไม่ได้เพราะว่าอันที่บอกว่าน้อยสูงกว่านิดเนี่ย แล้วบอกว่านิดเตี้ยกว่านุชเนี่ยนุชอาจจะสูงกว่าน้อยก็ได้หรืออาจจะเตี้ยกว่าน้อยก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสรุปไม่ได้นะฮะ ต่อไปครับข้อ5ครับ4มากกว่า5 5มากกว่า6เราจะสรุปได้ไหมฮะ สรุปได้นะครับไม่ต้องไปคิดถึงความจริงนะฮะก็สรุปได้เป็น4มากกว่า6นะครับ